วันนี้ แสดงได้สวยงาม
อะระหังสัมมาโตภะคะวะตาธัมโม ภะคะวันตังอะภิวาเทมินะมัสสามิ
สี่หนึ่งล้านสี่หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสามเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง และท่านผู้เกียรติทุกท่านที่มีและการละเล่น ศิลปะพื้นบ้านพื้นเมืองเป็นมรดกระดับจังหวัด จำนวนหนึ่งหมู่บ้านได้แก่หมู่บ้านบ้านไร่
สมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเว
เวรมณี สิกขาปะทังสมา ปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา
ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว
สิกขาปะทังสมาธิยา
มิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทัง
ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญก็ถวายสักการะตามลำดับครับ
ลังวิโสทะเย
สาธุ พระเดชพระคุณ พระเทพปัญญาโมลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา
มังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ